แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะจึงอยู่กับแง่มุมดีๆค่ะ ที่เราเก็บเกี่ยวมาจากหนังสือยกเครื่องความคิดนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Rework นะคะเราเน้นย้ำกันไปบ่อยพอสมควรในทุกๆเบรกเลยทีเดียวนะคะ
อืม เออ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ในหมวดของธุรกิจนะคะของสำนักพิมพ์วีเลิร์นแต่อย่างที่พี่แชร์บอกอะค่ะว่ามีคนมาเขียนรีวิวแล้วนะคะมีคนมาแนะนำแล้วว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจเท่านั้น
อือฮึ ถูกต้อง
ทุกๆคนสามารถอ่านได้แล้วก็เก็บเกี่ยวแนวคิดต่างๆเนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตคุณได้เลย
แล้วถ้าเกิดว่านิกเปิดดูในหนังสือในเล่มเนี่ย
นะคะ ค่ะ
เขาจะใช้กราฟิกแบบแปลกๆอย่างนี้นะคือร่วมสมัยอ่ะแบบไม่ใช่เป็นแบบว่าการเขียนตีพิมพ์ตัวอักษรอย่างเดียวจะมีเรื่องของตัวการเอาตัวเขียนมีการรู้มีวาดอะไรประมาณเนี้ยนะ
ง่าย ใช่
และทำให้เราเห็นไงว่าเนี่ยเจ๋งมันต้องเจ๋งแต่ตอนเนี้ยสำเร็จครึ่งหนึ่งแต่เจ๋งดีกว่าสำเร็จทั้งหมดแต่เจ๊งอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ ใช่อะไรประมาณนี้นะคะก็จะสบายๆเพราะว่าแต่ละบทเนี่ยมันก็จะสั้นๆด้วย
อืม
นะคะแต่ทุกบทก็คือมากระตุ้นความคิดเราเหมือนกันนะคะอ่ะหัวข้อต่อไปที่เราอยากจะพูดถึงมากๆนะคะเขาบอกว่าอย่าสนใจคนอื่นว่าจะทำอะไร
ใช่ นี่แหละก็คือเป็นเรื่องที่ถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
เป็น เราเรียนหนังสืออยู่ถ้าเกิดเราไปสนใจอย่างอื่นมากเนี่ยจนกระทั่งลืมสนใจว่าเราได้อะไรจากการเรียนตรงนั้น
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าคือเสียการเรียนเราไปอยู่กับ ชุมชนอีกชุมชนหนึ่ง คือเขาบอกว่า ทุกคนรู้เรื่องของคนอื่นหมดเลย
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องของตัวเอง
<chuckles> สนใจแต่เรื่องของคนอื่น
เวลาจะรู้เรื่องตัวเองต้องไปถามคนอื่นว่าเนี่ยฉันเป็นยังไง
เออๆๆใช่ไหม
ไอ้อย่างนี้นี่คือถึงบอกไงว่ามันมาพูดตรงๆนะมันเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
คนคนนี้แค่เขามีความซื่อสัตย์ตรงที่ว่าเขามาพูดแล้วตีแสกหน้าคนแบบตรงๆว่าเนี่ยอย่าไปสนใจเยอะ
อือฮึ ค่ะ
คือ ถ้าเกิดเป็นศัพท์ชาวบ้านเนี่ยเขาจะบอกเลย อ๋อเดี๋ยวคนนี้จะต้องออกไปก่อนออกไปไหนออกไปหาความรู้เรื่องชาวบ้าน
เออ
ไปอัปเดตประจำวัน เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วนี่สังเกตไหมการที่มีพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องการจะบอกอะไรแต่กับตัวเองนะ
ค่ะ
แค่อยากจะรู้ว่าคนอื่นทำอะไรอยู่
ใช่ถูกอันนี้แหละคือประเด็น <chuckles>
มันเป็นเรื่องแค่นี้
คนเราก็คือชอบรู้เรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องสนุกบางที
นี่แหละ นี่ ไงคือถึงบอกว่าปัญหาก็คือสังคมโลกเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างเยอะและเริ่มซับซ้อนขึ้นจากปัญหาง่ายๆหนึ่งปัญหา
ค่ะ อือฮึ
เราสังเกตไหมรายการบางรายการเนี่ยเอาคนออกมาทำโชว์แสดงความสามารถ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็คนคนนี้อาจจะทำได้ดีมากนะ
อือฮึ
เราก็รู้สึกโอ้โห โอยรู้สึกอยากจะชื่นชมอยากจะลงคะแนนอยากจะโหวตให้แต่สมมติว่าบางคน
ค่ะ
ทำได้ห่วยมาก
ค่ะ
ก็จะมาวิจารณ์เละเทะเลยด่าโน่นด่านี่แล้วก็คือเวลาด่าก็ด่าคูณ2คูณ3เข้าไป
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีประมาณว่าอีกคนกลุ่มหนึ่งก็อยากจะมาเหมือนกับว่าอยากจะมาปลอบใจคนเนี้ย
อืมให้กำลังใจ
ให้กำลังใจว่าจริงๆแล้วคืออย่าไปฟังมันเยอะไอ้พวกนั้นมันเป็นเสียงนกเสียงกาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่สุดท้ายถ้ามองไกลๆคืออะไร คนที่ดูเหมือนกับว่า โดนอะไรโดนให้รางวัลจากสังคมอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นได้ทั้งคนที่มีความสามารถและไม่มีความสามารถคนไม่มีความสามารถเนี่ยแต่ถ้าเกิดสังคมสงสาร
อืม ค่ะ
สังคมจะให้รางวัล
เหมือนกับว่าเขามาโชว์อะไรที่มันไม่ดีแล้วพอเสร็จสุดท้ายมาตบด้วยข่าวที่มันเป็น drama อย่างงี้เหรอ
บางครั้งไงบางครั้งหรือว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการมาโชว์เรื่องของประเด็นการทางการเมืองทางสังคมทางธุรกิจใครที่โดนเป็นเหยื่อ
ค่ะ
บางทีอ่ะสักพักก็คือพอมีคนสงสารปุ๊บ ใจคนอ่ะมันจะไปทางนั้นแล้วตอนนั้นคือไม่มีนะความถูกความผิดกว่าจริงไม่จริงเท็จไม่มีแต่จะกลายเป็นเหมือนกับว่า
ค่ะ อือๆๆๆๆ
เมื่อวันนี้มันถูกใจฉันฉันก็ทำเช่นเดียวกันบางคนทำงานทำถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำถูกต้องปุ๊บมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งคอยเขี่ยมา
<laughs>
คนนี้รากเหง้ามันเป็นอย่างนี้มันขี้โกงมันอะไรอย่างนี้
ค่ะ อาๆๆ
แล้วจะคือพยายามอยากจะให้รู้สึกว่ามันมีอะไร balance
ค่ะ
เนี่ยคือสังคมเราอ่ะมันกำลังเริ่มเปลี่ยนแล้วก็สิ่งที่เราเป็นนะเราต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ผิดจากเราแต่ว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันจากเครือข่ายออนไลน์
อืม
แล้วก็สังคมโลกเนี่ยที่อเมริกาเป็นกันเยอะ
อืม อืม
นั่นคือวันนี้เขาถึงบอกว่าสังคมมันถึงตื้นเขินทุกวัน
ค่ะ
คนคนนี้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะพี่ถึงชื่นชมเขาตรงที่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าสังคมเป็นยังไงแต่เขาจะบอกว่าคุณสังเกตคุณไปสังเกตหรือว่าให้ความสำคัญคนรอบข้างมากจนเกินไป
ค่ะ อือฮึๆ
มันไม่ได้อะไร
อืม
โฟกัสที่ตัวเอง
ค่ะ
เราอย่างที่บอกถ้าเกิดเราต้องการจะวิ่งให้เก่งแน่นอนเราอาจจะอยากจะรู้ว่าไอ้คนวิ่ง100 เมตรเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเราอาจจะตั้งเป้าว่าเนี่ยฉันอยากจะวิ่งให้ได้ประมาณขนาดนั้น
ค่ะ
ไม่เป็นไรแต่คือคุณอย่าไปตามติดว่าคนคนนี้มันกินอะไร
อือๆ
มันอยู่ยังไงมันกระพริบตาข้างไหนมันเอาก้าวเท้าออกได้ก่อนไอ้อย่างนี้คือมันเรียกว่ามันเกินไป
ค่ะ
คุณมุ่งความสนใจเนี่ยมาอยู่กับตัวเองแล้วมองดูว่าอย่างนี้ก็คือวันนี้การที่คุณจะเป็นนักกีฬาที่ดีเนี่ย
อือฮึ
คุณพร้อมจากด้านทางร่างกายเนี่ยแล้วหรือยังแล้วสองบวกทางร่างทางจิตใจได้หรือยัง
อืม
เห็นไหมเขาจะให้ปัดเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องออก
ค่ะ
แล้วมาโฟกัสแค่เรื่องเดียว
อืมเหมือนถ้าเป็นธุรกิจจานดาวเทียมเนี่ยตอนนี้หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องของคู่แข่งเรื่องของการตีราคาแต่ณวันนี้อาจจะต้องมีมุมมองใหม่ในการที่จะมาโฟกัสเฉพาะตัวเอง
อืม อืม ใช่
นะคะในเรื่องของจุดเด่นของเราก็ดีมีอะไรบ้างที่จะนำเสนอขายเพื่อให้ราคาของเราได้มาตรฐานประมาณนี้
ใช่ นิกสังเกตไหมว่าช่างบางคนที่เราไปเจอมา บางคนทำไมขายดีโดยที่เหมือนกับว่าแทบจะไม่มีสาเหตุเหมือนกับว่ามีบุญอ่ะ
ค่ะ
แต่บางคนเหมือนกับว่าเออนะฟังเขาแล้วฟังแล้วเนี่ย เออเขาพยายามทุกอย่างเขาพยายามหนักมากเลยอ่ะแต่ทำไมมันขายไม่ได้อ่ะเออแล้วรู้สึกว่าโชคมันไม่เข้าข้างคนคนนี้จริงๆพี่มานั่งคิดใหม่นะพี่ลองไปสังเกตใหม่ดีๆเนี่ย
อือๆๆๆ ค่ะ
พี่คิดว่าบางครั้งเนี่ยมันใช่เขาอาจจะดูเหมือนกับว่าเขาโดนกลั่นแกล้งเขาไปทำอะไรมา
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมหนึ่งอ่ะ จริงๆคนที่ว่าขายดีก่อนหน้านี้ เราก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาอีกหลายเรื่อง
อือฮึอือฮึ
ซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถมาพูดได้ไง
ค่ะ
แล้วบางคนสังเกตไหมเขาบอกว่าสัตบุรุษเนี่ย คุณจะบอกให้เขาพูดถึงคนคนหนึ่งเขาก็จะพูดแต่เรื่องดี
ค่ะ
แล้วคุณจะบอกว่าเนี่ย ให้เขาไหว้คนคนหนึ่งซึ่งแบบคนนี้เลวจริงนะเขาก็จะพูดในแง่ดีมาให้อยู่ดี
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยคืออย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามันไม่ดีไม่ดีสะท้อนหมด จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเรามานั่งคิดไงว่าเมื่อวันหนึ่งเนี่ยไอ้ช่างคนนั้นน่ะเมื่อสะสมทุนมาได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
การสะสมทุนที่ว่าเมื่อมองกลับไปนะเขาอะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองโดยการพุ่งความสนใจว่าเนี่ยทำยังไงฉันถึงจะดีขึ้น
อือฮึ
เขาไม่ได้มองว่าทำยังไงให้คนนั้นอะมันเลวลงแล้วก็รู้สึกอินกับการที่ว่าไอ้คนคนนี้มันพลาดพลั้งโอ้พี่เนี่ยตรงนี้มันไปเจอนี่มาแล้วเนี่ยสมหน้ามันมากเลยมันอย่างนี้
อือๆๆ เออๆๆ
แต่คือถามกับถ้าอยากจะถามกับแล้วพี่ทำอะไรไว้บ้างใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องนี้ถึงบอกว่าเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะที่ว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่า อาจจะบางทีนะไม่ต้องมีกลยุทธ์เลย
ค่ะ
คิดแค่เรื่องเดียวก่อน สนใจตัวเอง
อืมอย่าเสียเวลาที่มีค่านะคะไปกับเรื่องราวของคนอื่นมากนักแต่มาโฟกัสที่ตัวเองดีกว่านะคะมาสนใจตัวเองดีกว่าว่าเราจะทำทุกๆวันหรือว่างานทุกชิ้นเนี่ยให้มันดีขึ้นได้อย่างไร
อืม อืม
นะคะอะหัวข้อต่อไปอย่าสับสนระหว่างความกระตือรือร้นกับการจัดลำดับความสำคัญ
เพราะว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยจะดูที่ว่า เราต้องทำอะไรก่อน
อือฮึ
แต่ความกระตือรือร้นเนี่ยคืออยากจะทำอะไร
อาใช่มันมีแรง <chuckles> บันดาลใจมันมีแรงผลักด้านใน
มันเหมือนกับไม่รู้เคยเป็นไหมนะเราต้องการรู้ข้อมูลข้อมูลหนึ่งเสร็จปุ๊บเราทำไงเราก็เข้าไป
ค่ะ
Google
อา
มันมีหลายหลายหลายเว็บไซต์ที่ว่าตอบคล้ายตรงกับเราเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่พวกเราจะไม่กดไอตัวเว็บไซต์ตัวแรกที่เขาให้มานะเราอะจะกวาดสายตามองก่อนว่าไอ้10เว็บไซต์ที่เขาให้มาเนี่ยมันน่าสนใจยังไง
ค่ะ
และค้นพบว่าบางทีอะ ไออันที่3เนี่ยเฮ้ยมันตรงกับที่เราคิดเลยนะแต่ว่าอันที่5เนี่ยมันเขียนมาแล้วมันน่าสนใจกว่าในประเด็นนี้
ค่ะ
สุดท้ายไปคลิกเบอร์5ก่อน พอไปคลิกเบอร์5เสร็จปุ๊บกลับมาอ่านเบอร์3แล้วมาอ่านเบอร์2สุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่า มันเหมือนกับหาคำตอบไม่เจอเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ว่าเราอ่ะคือควรจะต้องหาอะไรก่อนแต่เราต้องการจะไปหาสิ่งที่เราสนใจณเดี๋ยวนั้นมากกว่า
อืม ค่ะ
และถ้าเกิดนึกสังเกตดู เว็บไซต์อ่ะก็จะมีอย่างหนึ่งที่เขาเป็นไงคือเว็บที่บอกไงคือเป็นโยงของใยแมงมุม
อืมๆๆๆเชื่อมโยงไปเรื่อยๆ
มันแตกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่เราสนใจปุ๊บใช่ไหมเราเริ่มอาจจะไม่สนใจแล้วเมื่อเราเจอประเด็นใหม่ที่ว่ามันเห็นแล้ว
ใช่
มันน่าสนใจกว่าเรื่องเมื่อกี้อีก
<laughs> แล้วมันจะทำให้เราเสียเวลามาก <chuckles>
ซึ่งภาษาง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าเข้าซอย
อืม
แล้วก็ออกทะเล
<chuckles> ใช่
เป็นกันเยอะนั่นคือเขาถึงบอกว่าฉะนั้นการจะลำดับความสำคัญเนี่ยคุณต้องลำดับจากสิ่งที่คุณต้องทำ
อืม ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณอยากทำ
อืมความกระตือรือร้นเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากเรามีไอเดียใหม่ๆนะคะเกิดมากขึ้นแต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะหลงทางกับไอเดียใหม่ๆเนี่ยแหละพอคิดขึ้นมาได้ปั๊บก็อยากทำอยากทำอยากทำ
ใช่
จนลืมไปว่าในแต่ละวันในแต่ละเวลาเนี่ยเราจัดลำดับความสำคัญเรื่องอะไรไว้ก่อนเออลืมไปเลยเพราะว่าใจบอกว่าเอออยากทำเห็นเขาประสบความสำเร็จแล้วอยากทำแล้วก็ลงมือทำเลยเพราะว่าในกระบวนการที่เราเคยมาบอกเนี่ยก็คือบอกว่าคุณคิดได้นะคะคุณหาข้อมูลได้แล้วถ้าคุณมีแรงบันดาลใจก็คือลงมือทำเลย
ใช่ อืม อืม ทำอืม
แต่ลืมคิดไปว่าเอ๊ะเรามีจัดลำดับความสำคัญไว้แล้วนี่ว่าเวลาเนี้ยเราจะทำอะไรอืม
ใช่ คือก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่ความเป็นจริงนั่นแหละ
ค่ะ
เราสามารถอยู่ตามความฝันที่เราอยากจะไปได้ครับแต่ว่า
อืม
จัดเวลาให้ดีแล้ววันนั้นเนี่ยคือเมื่อมันมีความสมดุลกันแล้วอะ
อือฮึ ค่ะ
วันนั้นคือความสุขมันก็จะเกิดขึ้นมาเองความสำเร็จแปลกมากคุณผู้ชมเมื่อคุณหาความสำเร็จมันจะหาไม่เจอ
ใช่ อือฮึ
แล้วคนที่ทำนั้นเรารู้สึกว่าเนี่ยเขาว่าสำเร็จ คุณลองไปถามเขานะเขาจะบอกว่า
ยัง
ยังไม่รู้ว่าสำเร็จตรงไหน
อือฮึใช่
มันหาไม่เจอเพราะว่ามันเป็นแค่
ค่ะ
step หนึ่งที่ผ่านไปแต่ว่าคือมันไม่ใช่ว่าเราสำเร็จตรงนี้ปุ๊บจะมีนายกมาเดินมาหาเราแล้วบอกว่าเนี่ยเอาคุณเอาเหรียญทองไปคุณสำเร็จแล้วคุณเป็นคนที่
อือๆๆ ค่ะ อะฮะ อะฮะ
success อะไรเงี้ยไม่มีความเป็นจริงก็คือคนที่ว่าก่อนหน้านี้
อะฮะ
พอถามเขาว่าเนี่ยแล้วคือมันแตกต่างกันไหมไม่แตกต่างถามว่าเพราะอะไรก็ก่อนหน้านี้กินยังไงก็กินอย่างนั้น
ค่ะ
มันอาจจะมีอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือว่าเวลานึกถึงก็รู้สึกว่าอ๋อฉันสามารถฝ่าฟันเข้ามาได้
อื
แค่นั้นเอง
มอะปิดท้ายกับหัวข้อนี้นะคะที่เราเลือกมาเขาบอกว่าลองทำด้วยตัวเองก่อนทำทุกเรื่องทำทุกๆเรื่องทุกๆงานด้วยตัวเองก่อนที่จะไปอาจจะมีการรับพนักงานใหม่หรือว่าไปว่าจ้างให้คนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลายมิติที่เราสามารถได้ข้อคิดเลยก็คือว่าการที่เราเข้าไปทำเนี่ยเราจะรู้ว่าหนึ่งเนี่ยการทำงานตรงนั้นเนี่ยคือมันต้องเชื่อมโยงไปที่ไหนบ้าง
อืม ค่ะ
สองเวลาเราทำปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ในเนื้องานว่าความยากง่ายเป็นอย่างไร สามเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเมื่อเราได้คนที่มันเหมาะกับงานแล้วอะเวลาต่อไปในการพัฒนารูปแบบงานให้มันดีขึ้นเนี่ยควรจะพัฒนายังไง
ค่ะ
นั่นคืองานทุกงานเขาถึงบอกว่าวันนี้คือคุณเขาบอกว่า10คำพูดก็ไม่เท่ากับ1ตัวอย่าง
อืม
นั่นคือในวิธีการฉันใดฉันนั้นเนี่ยบางงานถ้าเกิดว่ามันมีคนที่เขาจำเป็นที่จะต้องออกไปกระทันหันแล้วคุณต้องมีหาคนเพิ่มเนี่ย คุณอาจจะเป็นเวลาดีนะ
ค่ะ
ที่คุณสามารถลองมาเราเคยมีครั้งหนึ่งก็คือทาง call center เรา มีภารกิจต้องไปอบรมสัมมนาจัดกิจกรรมภายในใช่ไหมเราก็ต้องแต่คือเราจะให้เขาไปหมดเราก็กลัวว่าเดี๋ยวอีกคนนึง
ค่ะ
จะอยู่แล้วไม่มีคนมาบริการลูกค้าแต่ครั้งนี้อาจารย์คิดใหม่อาจารย์บอกว่านี่คือต้องไปให้หมดเพราะว่าการคุยหมดเนี่ยเขาจะได้เข้าใจแบบเดียวกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วเราทำยังไงใช่ไหมครับเราคุณผู้ชมทราบไหมว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเราใช้พนักงานบัญชี
<chuckles> มารับโทรศัพท์เป็นคอลเซนเตอร์
มารับโทรศัพท์ ตั้งแต่นั้นมาความสงบสุขเกิดขึ้นมาเพราะว่าบัญชีรู้แล้วว่าโอ้โหคือคำถามลูกค้าบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์
<chuckles> อะฮะๆค่ะ
นั่นคือการทำงานการประสานงานมันยากง่ายยิ่งขึ้นใจเขาใจใส่ใจเราปุ๊บโอ้โหมันจบเลยแค่นี้แหละ
อืม อืม อืมต้องลองมาสัมผัสบ้างนะคะจะได้รู้ว่าตำแหน่งหน้าที่อื่นเนี่ยเขาทำงานกันยังไงจะเข้าใจกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วย
เสร็จแล้วรู้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสมควรก็ค่อยไปจ้าง
นะคะ ใช่นะคะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะตอนนี้นะอาจจะมีเพื่อนช่างนะคะมีทีมงานเนี่ยอยู่ในมือหลายๆคนนะคะแต่หากว่าคุณติดตั้งไม่เป็นคุณไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับสินค้าจานดาวเทียมเนี้ยมันก็เป็นเรื่องยากมากๆนะแล้วก็มีแนวโน้มสูงมากที่ว่าเพื่อนช่างหรือว่าทีมงานเหล่านั้นในเมื่อเขาทำเป็นแล้วเนี่ยเขาก็อยากที่จะไปเปิดธุรกิจของตัวเองเป็นเรื่องธรรมดา
อืม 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 ใช่ ถูก อืม
นะคะอ่ะก็เอาไปปรับใช้หรือว่าลองคิดดูนะคะอ่ะแนะนำกันสุดท้าย
37บท
<chuckles>
37วันนะครับ
ค่ะ ยกเครื่องความคิดนะคะ Rework ค่ะหนังสือเล่มนี้สีดำนะคะอ่ะ
อ่า ครับ
นี่ก็คือแง่มุมดีๆนะคะที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากค่ะอยากได้มากกว่านี้ก็ซื้อหนังสือมาอ่านนะคะวันนี้Satanswerหมดเวลาแล้วค่ะคงต้องลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ